สวัสดีครับ ผมช่างแก้วเมืองอุดร นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงปีใหม่กันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมก็เลยมา ทำของใช้หน่อยนะครับ คือทำชั้นวางของนะครับ จาก สิ่งเหลือใช้อย่างที่ผมเคยลงคลิปไปนานแล้วนะครับ ก็เลยไปซื้อตะแกรงจากร้านเศษเหล็กมานะครับ ตะแกรงพัดลมเก่านะครับ ทั้งที่ผมได้เคยทำไปแล้วนะครับ อันนี้ผมทำเป็นสองชั้นนะครับ ทำสองชั้นเพื่อที่จะใส่ถุงเท้านะครับ ก็ทำไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็น เหล็กขนาด สองนิ้วนะครับ ผมก็จะมาผ่านะครับ ผ่าแล้วก็ตีแบนๆนะเพื่อที่จะเป็นฐานรองรับนะครับ แล้วก็ขันสกรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นขานะครับ ทำเป็นขาหาเศษเหล็กมาทำเป็นขาสามขาแล้วก็เชื่อมนะครับ แข็งแรงพอสมควรนะครับ ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับ ข้างบนก็จะขันสกรูนะครับ ขันสกรูเอานะครับ นะครับ เพราะว่าของถ้าเราไปขายเศษเหล็กก็ได้ไม่กี่บาทนะครับ เอามาทำประโยชน์ดีกว่านะครับ ฉะนั้นหวังว่านะครับ คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจที่จะทำ ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วย สวัสดีครับ